แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่ 2 ในฤดูกาลนี้ ที่จะบุกไปถล่มลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์
อ่า
5-0 ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นครับ ไม่ใช่ผมพูดลอยๆ ผมพูดไม่ได้ไม่มีหลักการนะ แดนกลางลิเวอร์พูลชุดนี้ใครครับ เฮนเดอร์สัน
บาเจติดอะไรนะครับ
ฟาบินโญ
ฟาบินโย
บายเซติช
อืม
สู้กับแดนกลางแมนยูอย่างคาเซมิโร่เพิ่งได้ฟิปโปรมา
เฮนโด
และอีกคนหนึ่งไปครับ
อ่า
ให้เฟร็ดดินโยเฟร็ดบัลลงดอร์เฟร็ดคู่กับคาเซมิโร่นี่คือแบงสุดยอดมิดฟิลด์
อ่า
บราซิล connection ครับ
คู่นี้นะ แรชฟอร์ดเผชิญหน้ากับ เทรนต์เล็กซานเดอร์อาร์โนเหมือนที่หนวดพูดไปเมื่อกี้เทรนต์มันคือภาพลวงตาฤดูกาลนี้ครับฟอร์มการเล่นนู่นนั่นนี่มันไม่ได้จริงๆนะเจอแรชฟอร์ดที่กำลังมั่นใจ
ครับ ใช่
แล้วก็สถิตินี่10 เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกแรชฟอร์ดกดไป10 ลูกครับแอนโทนีนี่ก็ถือว่าดีวันดีคืน ฟอร์มการเล่นก็ถือว่ามีประโยชน์กับทีมนี่คือเกมรุกนะ
อืม
ส่วนเกมรับไม่ต้องพูดถึงครับลิซานโดมาร์ติเนสเวลามันเข้าสกัดบอลได้แต่ละทีนะ อย่างเงี้ยมันความกระหายแล้วมันเล่นกับราฟาเอลวารานนะครับจับคู่กันคาเซมิโร่อีกคนหนึ่งเห็นไหมพอมันสกัดได้พอมันเข้าไป tackle คู่แข่งได้ มันจะหันมาประสานงานกันแล้วมันจะ ไอ้พวกนี้มันซาดิสพวกนี้มันซาดิสมันชอบการเข้าปะทะอะไรอย่างเงี้ยมันคือความซาดิส
ซาดิสนี่หมายถึงนักเตะแมนยูเหรอพี่
นี่แหละ หมายถึงพี่นี่แหละ
<laughs>
ผมใช้คำว่าดีที่สุดในโลก นั่นคือดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตู นาทีนี้ผมถามนิดนึงบนโลกใบนี้ มีใครดีกว่าดาบิดเดเคอาบ้างไหมชั่วโมงนี้นะ ชั่วโมงนี้ยิงผ่านเดเคอายากมากนะ อีกหนึ่งจุด ความพ่ายแพ้เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ที่แมนยูโดนไปกับ 9-0 นะครับ โอ้โห โดยเฉพาะการแพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แล้วนักเตะที่อยู่ในทีมชุดนั้นนะครับ
อืม
ผมถามนิดนึง มันจะแค้นขนาดไหน แล้วในเวลานี้มันมีโอกาสที่จะเอากลับคู่แข่งแล้ว คุณคิดไหมว่าพวกเขาอยากทำไม่ได้
อืม
มึงชนะกู 5-0 ใช่ไหมฤดูกาลที่แล้ว แต่วันเนี้ยกูเหนือพวกมึง วันนี้กูจะทำให้ดูว่ากูจะยิงพวกมึงให้ไส้ไหลเลยวันเนี้ย ผมเชื่อว่านักเตะมันกระหายมากๆ ในห้องแต่งตัวคาเซมิโร่อาจจะบอกเพื่อนๆว่าพวกมึง เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาทำอะไรกับพวกมึงบ้าง มึงจำไหมถ้ามึงจำไม่ได้มึงไปเปิดเทปดูเขาชนะมึงเขาชนะมึงเขาบุกไปในที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 5-0 ดังนั้นในวันนี้ถึงเวลาแล้วพวกมึงต้องกลับไม่ได้เอ้ยไปเราลุย
อืม อืม
ในห้องแต่งตัวผมว่าคาเซมิโร่ต้องกระตุ้นแบบเพื่อนแบบนี้บรูโน่เฟร์นันเดสบอกว่ามึง
เออ อืม
ไม่ได้นะเว้ยฤดูกาลนี้มันเป็นโอกาสที่เราจะฆ่าลิเวอร์พูลแล้วเราต้องฆ่าให้ตายฆ่าไม่เหลือซากฆ่าไม่ให้เหลือแบบรากแก้วเลยเนี่ยผมว่า
อืม
โมเมนตัมความแค้นตรงนี้ครับที่แมนยูมันเจอมาเมื่อฤดูกาลก่อนครับจะเป็นพลังสำคัญเลยที่จะทำให้พวกเขาบุกไปชนะลิเวอร์พูล 5-0 ในวันอาทิตย์นี้ครับ
เดี๋ยวนะ นี่มึงเตะกับทีมอะไรวะเนี่ยมึงเหมือนเตะกับสนามเปล่าเลยอ่ะ 5-0 เลยเหรอพี่
พี่ปู